สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาแกงเห็ดเผาะจ้า เห็ดเผาะที่แม่ผึ้งไปเก็บเองเลยนะคะ ที่ป่าเขากระโดงบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะแกงใส่ต้นบุกอ่อนค่ะ ต้นบุกนะคะ เราก็จะนำต้นอ่อนๆนะคะ มาแกงจะนำมาลอกเปลือกนะคะ แล้วก็นำมาต้ม แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเพื่อลดความคันนะคะ ถ้าเราทำไม่สะอาดเขาจะมีอาการคันคอได้จ้า ต้นอ่อนบุกนะคะ แกงใส่ปลาทู ใส่กะทิ ใส่เห็ดเผาะนี่คือแบบจะเข้ากันมากอร่อยมากนะคะ แล้วก็พริกแกงแม่ผึ้งก็จะตำเองจ้าก็จะใส่ใบมะขามอ่อนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีใบแมงลักด้วยจ้ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเนาะเราก็จะตั้งหม้อนะคะแม่ผึ้งใส่กะทิลงไปค่ะ 250 ml นะคะ หรือว่ากล่องเล็กนั่นเองจ้ะใส่กะทิลงไปแล้วก็จะตามด้วยน้ำล้างกล่องอีก1กล่องค่ะ เต็มๆเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่หรือเปล่าเนาะแม่ผึ้งก็จะใส่น้ำล้างกล่องลงไปค่ะ ตั้งกะทิให้เดือดนะคะ แล้วก็จะใส่พริกแกงไปเลยจ้ากะทิเดือดแล้วนะคะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามใจชอบเลยค่ะแม่ผึ้งจะใส่ให้เยอะหน่อยนะคะ แบบให้เผ็ดๆนิดนึงจ้ะ กะทิเดือดแล้วใส่พริกแกงแล้วต่อไปเราก็จะใส่เห็ดเผาะลงไปต้มก่อนเลยค่ะ เห็ดเผาะใส่เป็นเม็ดแบบนี้เลยแม่ผึ้งไม่ได้ผ่าครึ่งเนาะคือกำลังอ่อนๆเลยจ้าเม็ดไม่ใหญ่มากนะคะ
เห็ดเผาะนะคะที่แม่ผึ้งแกงเนี่ย
เวลาเราเคี้ยวไปก็จะแตกดังเปลาะ นะคะ ในปาก สมชื่อก็เรียกว่าเห็ดเผาะนะคะ ต้มเห็ดให้สุกก่อนจ้านะคะ ต้มให้เดือดไปเลยนะคะ เห็ดเผาะเขาจะไม่ยุบตัวลงเนาะ เม็ดเขาแบบไหนก็เขาก็จะอยู่คงที่แบบนั้นเลยนะคะ ต้มเห็ดสุกแล้วนะคะแม่ผึ้งก็จะใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะปลาทู2ตัวใส่ไปหมดเลยจ้า หรือว่าเพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้นะ แต่แม่ผึ้งก็จะเพิ่มเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะใส่ปลาทูลงไปนะคะ ให้เดือดสักพักหนึ่งจ้า เดือดแล้วเราก็จะใส่ต้นบุกอ่อนที่เราต้มนะคะ ใส่ไปตามเลยค่ะ ต้นบุกอ่อนจ้าเทลงไปเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะ ใส่เป็นเรียกว่าอะไรนะ ต้นอีลอกก็ได้ค่ะนะที่เขาจะเกิดตามป่านะคะ หรือว่าต้นกระบุก ที่เกิดตามป่าเนาะก็ต้นอีลอกนั่นเลยเนาะ ใส่แกงได้เหมือนกันค่ะอร่อยมากนะคะ แต่แม่ผึ้งมันมีต้นอีลอกก็เลยซื้อต้นบุกมาแกงแทนก็อร่อยนะคะ ตามด้วยใบมะขามอ่อนจ้าเพื่อนๆจ้า ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใส่เป็นมะขามเปียกแทนก็ได้ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่แม่ผึ้งว่าใส่ยอดมะขามน่ะเขาจะอร่อยเข้ากันดีค่ะ ต่อไปนะคะแม่ผึ้งก็จะมา เติมน้ำอีกสักเล็กน้อยค่ะ เติมน้ำล้างครกจ้า น้ำเหมือนจะน้อยไปเนาะ เติมน้ำล้างครกอีกเล็กน้อยค่ะ เติมน้ำตามความพอใจเลยค่ะเพื่อนๆ บางคนก็จะชอบน้ำอ้อยเนาะเนาะ แต่แม่ผึ้งจะชอบคลุกน้ำสดน้ำจ้ะ นะคะ น้ำเท่านี้โอเคแล้วค่ะ ประมาณนี้เลยจ้า เราก็รอให้แกงเราเดือดสักครู่นะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารับประทานเด้อ ต่อไปก็ปรุงรสเลยค่ะ แม่ผึ้งก็จะปรุงรสนะคะ ตามใจชอบเลยเนอะ ก็จะปรุงด้วยเกลือจ้า 1 ช้อนชานะคะ รสดีค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ อีกนิดนึง ผงชูรสจ้า ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยจ้า ชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ หน้าตาสีสันก็ประมาณนี้ค่ะ ชิมรสชาติให้ได้นะคะ ตามใจชอบเลยจ้า หน้าตาน่ากิน แม่ผึ้งนึกอยากแกงอีกนะ หมดแล้วเห็ดเผาะที่เก็บมาตุนเอาไว้ก็หมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะไปหาเข้าป่าอีกสักครั้งหนึ่งก่อน เดี๋ยวยังไม่มีเวลาว่างเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างแม่ผึ้งจะไปหาเก็บเอามาแกงอีกครั้งนะคะ นึกอยากกินนะคะ ชิมรสชาติแล้วถูกใจแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ใบแมงลักสุดท้ายเลยค่ะ ใส่ใบแมงลักเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ดเผาะนะคะ ใส่ต้นบุก ใส่กะทิ ใส่ปลาทูจ้าเพื่อนๆ แซ่บมากนะคะ เป็นเมนูโบราณ เมนูบ้านๆ นะคะ แม่ผึ้งเกิดมาก็เห็นแม่แกงแบบนี้ให้กินแล้วจ้า แกงทีไรก็อร่อยทุกครั้งนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เอาถ้วยมาตักแกงเห็ดเผาะไปกินด้วยกันค่ะ คนละถ้วยนะคะ มา คนละนิดคนละหน่อยให้ได้กินทั่วๆ กันจ้า มาค่ะ คลิปนี้แม่ผึ้งก็ต้องขอตัวลานะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาค่ะ มากินแกงเห็ดเผาะด้วยกันจ้า